สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน กลับมาพบกับครูผึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ อี พี ที่สี่แล้วสำหรับน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ แน่นอนค่ะ หนูต้องสอบกันอีกแล้วนะคะ ถ้าเมื่อเมื่อหนูต้องสอบกันนะคะ หนูต้องมาทบทวนบทเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นพร้อมที่จะลุยกันหรือยังคะ เพราะมีอีกหลายหน่วยที่หนูต้องสอบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย จมูก ข้อแรกนะคะ บทร้อยกรองใดที่นิยมใช้กล่อมลูก อ่า กล่อมลูกโยงก็โยงกล่อมลูก จำได้ไหมคะ ว่าที่ครูเคยสอน บทไหนคะ เจ้านกกาเหว่าเอ๋ย ไข่ให้แม่กาฟักใช่ไหม แม่กาก็หลงรักเลี้ยง นึกว่าลูกในอุทรใช่ไหม คาบเอาข้าวมาเผื่อ คาบเอาเหยื่อมาป้อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบนกกาเหว่าไง ถ้าแมวเหมียวก็จะเป็นบทอาขยานถูกต้องไหมคะ จากคำที่กำหนดให้เนี่ย มีทั้งหมดห้าคำ เขาบอกให้เอามาเรียงกันเป็นประโยค อ่า หนูเคยเล่นเกมแล้วหน้าชั้นเรียนที่เป็นเรียงประโยคเรียงคำ เพราะฉะนั้น เราจะมาเรียงประโยคกันดีกว่า อ่า มาดูสิคะ ข้อนี้น่าจะเป็นอะไรคะ แม่ใช่ไหม แม่นั่ง อยู่ ริม ตลิ่ง เอ๊ะ ข้อไหนนะ แม่หนึ่งใช่ไหม นั่ง สาม เจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วกาเลยค่ะ ทันไหมคะลูก มาข้อต่อมา ประโยคในข้อใด มีคำที่สะกดในมาตราแม่กด แม่กด สะกดด้วยเสียงดอ เด็ก ถูกต้องไหมคะ อันไหนสะกดด้วยเสียงดอเด็กคะ มีดกับบาทใช่ไหมคะ เจอหรือยังคะลูก ถ้าเจอแล้วกาเลยจ้า ข้อใดมีคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตราทุกคำ ไม่ตรงตามมาตราก็คือ อ่า อย่างเช่น เราอาจจะเป็นมาตราแม่นี้ ออกเสียงดอเด็ก แต่เวลาคำที่เราสะกดเนี่ย ไม่ใช่ดอเด็ก อ่า ข้อนี้จึงตอบอะไรคะ ถ้าบัวลอยนี่แม่เกย น้ำตาล แม่โกน อ่ะ อันนี้ไม่ตรงมาตราใช่ไหม ดนตรี ดนเนี่ยเป็นแม่โกนใช่ไหม ตรีคืออะไร แม่กอกาใช่ไหมคะ ต่อมา คณิตศาสตร์ คณิต แม่กดใช่ไหม ศาสตร์ ดอเด็กใช่ไหม อากาศ อากาศ ดอเด็ก แม่กดใช่ไหม ยีราฟ ยีราฟ ฟอฟันเป็น แม่กบ อ่า ยีราฟ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบที่ไม่ตรงตามมาตราทุกคำ ต้องเป็นข้อสามนั่นเอง ข้อใดหมายถึงความฝัน ความฝันคือสิ่งที่เราขณะหลับ ไม่ต้องไปดูมากเลยเจอ keyword แล้ว คำว่านอนหลับ อ๋อ เห็นไหม นิด เห็นเรื่องราวต่างๆขณะที่นอนหลับ ข้อใดเขียนสะกดคำได้ถูกต้อง สะกดคำ โยงสะกดคำ อ่า ดูสิคะ ลองสะกดสิคะลูก เขียนสะกดคำถูกต้องเจอไหมคะลูก ชออนอ ชอน ไม้โท ช้อน เรียนไปแล้วด้วย ถ้าเรียนไปแล้วจับ keyword ให้ได้ค่ะลูก ข้อใดออกเสียงอทุกคำ เสียงสระอนะคะ ไหน เจอหรือยังคะ หอคอยไง หอหอคออยคอย เออ ข้อใดเขียนคำอ่านได้ถูกต้อง คำอ่าน เจอคำอ่าน คำแรกอ่านว่าอะไรคะ ช่วยกันสะกดนะคะ หนึ่ง สอง สาม กอโอดอ กดใช่ไหมกด หอมออาหมาหมายอ หมาย อ่านว่ากฎหมาย เพราะฉะนั้นจะเขียนกฎหมายได้ไหม ไม่ได้ พิเศษใช่ไหม พออีพิ สอเอดอ เศษ พิเศษ เขียนถูกไหม เวลาเราเขียนสะกดคำ ถ้าเป็นสอสระ เราก็ต้องเขียนสะกดคำด้วยสอเสือใช่ไหม แล้วก็ถึงจะเป็นตัวสะกดดอเด็กใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ยังไม่ถูก กระดาษ กรออะ กระ ดออาดาดาดอ ดาษ ออกเสียงแบบนี้ เขียนแบบนี้ แต่ออกเสียงแบบนี้ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ เนี่ยแหละจ้า อ่ะมาข้อต่อมา จากภาพเนี่ย เป็นคำผสมประในเอ่อขออภัยค่ะจากภาพเป็นคำที่ผสมกับสระใดอ่าดูสิคะภาพเนี้ยมาจากเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่ เพราะฉะนั้นต้องเป็นคำว่าเป็ดปอเอดอเป็ดเพราะฉะนั้น เป็ดปอเอดอเป็ด ใช่ไหม เป็ดเขียนยังไง ปอเอเปเปดอเป็ดเจอหรือยังคะไม้ไต่คูอยู่ข้างบนถูกต้องไหมคะปอเอดอเป็ดเขียนยังไง เวลาเราสะกดคำเราสะกดด้วยเสียงสระ เอใช่ไหมคะ เจอไหมคะ เอาล่ะ เขาให้เราเติมวรรณยุกต์เข้า เข้าไปที่ข้างบนนี้ที่กรอบสี่เหลี่ยมข้างบนที่อยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมอ่ามาดูแม่วางส้มโอไว้บนโต๊ะอ่ามอแอแม่แม่เอกแม่นี่เจอแม่เอกแล้ว วางส้มสอโอมอสมสมโทส้มอาเจอส้มไม้โทเหมือนกันเลย ไว้วอยไวไวโทไว้อาเจอแล้วข้อนี้จึงตอบสามไงโตโตโตตีโตอา เจอไหมคะลูก คำต่อมาออกขออภัยข้อต่อมา คำในข้อใดผสมด้วยสระอือทุกคำ อ่า สระอือเจอแล้ว keyword ไม่ต้องหามากมายเลยถออือถือปออือนอปืน มาอ่านเรื่องราว ตรงนี้ดีกว่า พร้อมที่จะช่วยกันทำมาหากินไหมคะถ้าพร้อมแล้วเราจะมาอ่านพร้อมๆกันนะคะ พร้อมไหมคะ หนึ่งสองสามอ้าว ประเทศไทยไม่ได้ตั้งอยู่ในแนวของภูเขาไฟจึงไม่มีภูเขาไฟคุกรุ่น ที่จะระเบิดได้ มีก็แต่รอยเอ่อร่องรอยที่เหลือให้เห็นว่าเคยมีภูเขาไฟอยู่เมื่อหลายพันปีมาแล้วเช่นภูเขาไฟจำปาแดดและม่อนหินฟูที่จังหวัดที่จังหวัดลำปาง หรือภูเขาไฟพนมรุ้งซึ่งมีปราสาทหินพนมรุ้งตั้งอยู่บนปากปล่องภูพระอังคาร และเขากระโดงในจังหวัดบุรีรัมย์เป็นต้นประเทศไทยเขาถามนะคะประเทศไทยเคยมีภูเขาไฟหรือไม่ เพราะอะไรอ่ะ ในเนี้ยเขาบอกชื่อภูเขาไฟที่อยู่ในลำปางในบุรีรัมย์ใช่ไหม แสดงว่าเรามีอ่าข้อไหนตอบมีคะ มีมีสองข้ออ่า มีแต่มันเป็นยังไงคะ มันคุกรุ่นพร้อมที่จะระเบิดหรือ หรือว่ามันไม่สามารถที่จะระเบิดได้แล้ว ไม่สามารถนะคะ เพราะว่ามันเคยมีเมื่อหลายพันปีมาแล้ว มีหลักฐานปรากฏอยู่ที่จังหวัดลำปางกับบุรีรัมย์ไง เจอไหมคะ เอาล่ะ มีนิทานให้อ่าน เรื่องหนึ่ง กบเลือกนาย อ่า พร้อมอ่านพร้อมๆกันไหมคะลูก ถ้าพร้อมแล้ว ลุย กบฝูงหนึ่ง อาศัยอยู่ในบึง กบ กบฝูงนั้นอยากหานายไว้คุ้มครองตน จึงขอร้องเทวดา เทวดาจึงส่งขอนไม้มาให้ ต่อมากบฝูงนั้นเกิดความเบื่อหน่าย เพราะขอนไม้ ได้แต่ลอยน้ำ อันนี้เขาพิมพ์คำเพิ่มมา ได้แต่ลอยน้ำนะคะ อยู่เฉยๆ จึงได้ขอร้องเทวดาอีกครั้ง เทวดาก็ส่งนกกระสาลงมาให้ เมื่อนกกระสามาก็จับกบกินจนหมดฝูง อ่า นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดอย่างไร อ่ะดูสิคะ ตอนแรกมี อ่า ขอนไม้ก็ดีอยู่แล้ว ใช่ไหม พอได้ อ่า นกกระสามาถูกกินหมดเลย เป็นไงคะ เพราะอะไร เพราะความอยากได้ไม่รู้จบ ทำให้เกิดอันตรายต่อใคร ต่อตนเองนั่นเอง ข้อเดิมนะคะ เทวดาเนี่ยหมายถึงใคร เทวดาในที่ในที่นี้หมายถึงใคร ก็หมายถึงชาวสวรรค์ที่มีตาทิพย์หูทิพย์ใช่ไหมเทวดาเนี่ย ไม่ใช่มนุษย์แน่นอน อ่า มาดูกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เขาบอกว่า ให้นักเรียนเนี่ยตอบปริศนาคำทายในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ เอามาดูปริศนาคำทายที่ครูมีให้คืออะไร ตัวฉันคือใคร เลี้ยงไว้ในบ้าน ปลาทูในจาน เป็นอาหารฉัน อ่า ตัวอะไรคะกินปลาทู หมาก็กินนะ แต่มันอยู่ในบ้านนะ ใครชอบกินปลาทูมากที่สุด เคยดูเรื่องทอมแอนด์เจอรี่ไหม ทอมชอบกินปลาทู ถ้าเจอรี่ชอบกินชีสอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ แมวเหมียว แมวเหมียว ใช่ไหม อ่ะมาดูการแข่งขันข้อใดที่มีตัวสะกดมาตราแม่เกิลแม่เกิลออกเสียงวอแหวน ไม่ต้องไปดูอะไรมากมายเลยไม่ต้องอ่านเลย เห็นยังวอแหวน เจอหรือยังคะ เจอ keyword ยังวอแหวน วอแหวนโยงวอแหวนจ้า หนูเจอไหมคะลูก ถ้าเจอแล้วกาข้อนี้เลยค่ะ ข้อใดสะกดด้วยแม่กดทุกคำอ่าแม่กดออกเสียงดอเด็กอ่ามาดูสิคะคำไหนออกเสียงแม่กด นี่ไงพัดพออะดอพัดพออีดอพิษเออแต่เวลาเขียนเขียนต่างรูปใช่ไหมเขาเรียกว่าสะกดไม่ตรงตามมาตราเสียงใช่แต่คุณไม่ใช่ไงแต่คุณก็ไม่ใช่นักร้องเสียงเพี้ยนใช่ไหมแต่คุณคือเขาและเขาก็คือคุณนะก็คือเสียงดอเด็กแต่ไม่ใช้ดอเด็กนั่นเองคำในข้อใดอยู่ในมาตราแม่เอ่อมาตราตัวสะกดแม่กดทุกคำแม่กดออกเสียงดอเด็กอ่าเจอหรือยังคะสำเร็จใช่ไหมเลดดอเด็กอิดก็ดอเด็กพุทธก็ดอเด็กถ้าโจทย์เป็นอะไรคะโจทย์ดอเด็กเลขเป็นกอไก่ทิศดอเด็กการ์ดการ์ดดอเด็กพิษดอเด็กพันนอหนูข้อใดเขียนผิดทุกคำเขาบอกทุกคำแต่มันเจอไม่ทุกคำอะสิก็มีข้อผิดบ้างใช่ไหมข้อนี้จึงตอบอะไรข้อที่ผิดเยอะที่สุดละกันอ่าโอกาสต้องใช้อะไรอากาศต้องใช้อะไรคะสอสลาถ้าโอกาสใช้สอเสือใช่ไหมบทบาทใช้ทอทหารใช่ไหมไม่ใช่ถอถุงใช่ไหมมั่วมัวเนี้ยถูกอ่ะประมาทใช้ทอทหารใช่ไหมประกาศนี้ใช้สอสลานะการ์ดถูกเหี่ยวถูกอ่ะเพราะฉะนั้นผิดมากที่สุดก็คือข้อสองค่ะคำในข้อใดไม่มีตัวสะกดทั้งหมดไม่มีตัวสะกดแสดงว่าใช้มาตราแม่กอกาเพราะฉะนั้นแม่กอกาโยงกอกาจะเป็นสระทั้งหมดก็คือนัวเนียสระอัวกับสระเอียนี่คะคิดทันไหมเนี่ยไม่ยากใช่ไหมคะเมื่อทบทวนเสร็จแล้วอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบจริงๆด้วยนะคะแบบทดสอบที่จำเป็นต้องรีบทำอย่างเร่งด่วนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะและจะได้ไม่พลาดการติดตามเรื่องของการติวรอบต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ